เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เฮ้ยนกบิน นกบิน GHMgamer นะครับผมนกบินสวยจังเลยนะฮะ ก็มาอยู่กับ mod นะครับ GTA san นะครับ เป็น mod Spider-Man นะครับสำหรับ part ที่แล้วนี่เล่นเนื้อเรื่องไปผมลืม save ผมต้องมาเล่นใหม่เลยเนี่ยยังถึงภารกิจ Party House เราต้องมาช่วย ต้องไปบุกตำรวจอีกแล้วนะครับเราต้องทำใหม่แล้วเรามาตอน part หน้านะครับ part ที่ 10 part ที่ 12 part ที่ 11นะถ้า part ที่ 12ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็น part ที่ 11นะตกลง part ที่ 11 10 หรือ 12นี่เราไม่แน่ใจนะครับโอเคตอนนี้เรามาอยู่กับ mod Spiderman นะที่น้องๆรอคอยกันมานานเย่ทำไมถึงถามว่าผมชอบ ทำไมถึงถามว่าผมใช้ skin สีดำเพราะผมชอบสีดำนะครับผมชอบวีนอมผมไม่ได้ชอบสไปเดอร์แมนนะครับโอเคส่วนในเรื่องสไปเดอร์แมนหรือว่าข้อมูลสไปเดอร์แมนเนี่ยไปหากันเอาเองนะที่แน่ๆเป็นฮีโร่คนหนึ่งนะที่ครอบครัวตายห่ากันหมดเลยนะครับเหลือแต่ป้านะครับหรือแล้วก็ป้านี่น่าจะตายตามไปหรือเปล่าอันนั้นมันไอแมงปอแมนนะนี่ป้าตายห่าหมดเลยนะฮะโอเคสำหรับ part นี้เราจะมารีวิว mod นะครับ mod Spiderman เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามันใช้อะไรบ้างนะฮะนี่นะฮะ สามารถยิงใยนะครับ ยิงใย ยิงใยแล้วก็ปล่อยใยนะครับกดที่ซ้ายที่ขวานะครับกดท่าแรกขั้นแรกถ้าเกิดโหลด mod มา mod อยู่ด้านล่าง description นะครับเดี๋ยวเราเอา mod ลงไว้ในแฟนเพจนะครับใครอยากได้ mod ก็ไปเอานะแล้วก็มี skin mod skin Spiderman ด้วยนะครับ นี่ฮะโดดกด shift นะครั้งเดียวจะกระโดดไกลมากครับกด shift หนึ่งที นะ กด shift หนึ่งทีแล้วก็กดคลิกซ้ายนะฮะ มันก็จะพ่นใยนะฮะพ่น web นะ วัดมีเว็บ วัดมีเนเน วัดมีเว็บเว็บมีเนเนนะฮะ เราจะทำการปล่อยใยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราจะไปทำอะไรดีฮะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนนี่มีความว่องไวนะครับไม่ได้มีความอึดหรือว่ามี healing factor อะไรเลยนะฮะ ไม่อมตะนะฮะประมาณนั้นเองนะเหนื่อยเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นนะที่ซ่าๆนั่นเองนะเป็นฮีโร่คนหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเรามายึดแก๊งกันดีกว่าเฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองดูว่าสไปเดอร์แมนนี้มันจะมีความสามารถอะไรมั่งนะครับ ในเกมนี้ก็มี healing factor เฉยเลยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่อมตะ เอายังไง เดี๋ยวต้องยิงมันฮะ เรายึดพื้นที่นะตำรวจมาไหมตำรวจไม่ต้องการว่าตำรวจอะ ยิงตำรวจไปฮะเรามาจะทำการยึดพื้นที่ครับเพื่อจะลอง skill สไปเดอร์แมนฮะสไปเดอร์แมนเขาใช้หมัดใช่ไหมฮะไม่ครับสไปเดอร์แมนช่วยคนฮะ นี่สไปเดอร์แมนเขาใช้ปืนยุคไหนแล้วใครพาเอาหมัดไปสู้กับปืนนะฮะ <coughs> ขออภัยครับไอนิดนึง อ้าวอย่างนี้ต้องเจอสไปเดอร์แมนซะหน่อยแล้วเอาชิบหายแล้วสไปเดอร์แมนกดผิดยิงใหญ่ไปซะไกลเลยกู ไปไกลแล้วเพื่อนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนลูกติดป้ายสไปเดอร์แมนติดป้าย the fuck โอเคลงมาฮะมายิงพวกมันดีกว่าสไปเดอร์แมนไม่ใช่ปืนเว้ยเอาไป มันเอาละฮะสงครามแก๊งสไปเดอร์แมนมาช่วยคนครับช่วย CJ นั่นเองสไปเดอร์แมนอึดมากเลือดไม่ลดเลยว่ะสไปเดอร์แมนเลือดไม่ลดเลยว่ะ เป็นไง เก็บเรียบร้อยฮะ wave แรกไปแล้ว wave ที่2กำลังจะมา wave 150นั่นเองนะครับ wave แรกนี่เป็น wave 100นะครับ wave ต่อไปนี่ wave 150นะ wave ต่อไปเป็น wave 125มาแล้วเฮ้ยAK เลยนะผู้ชมอย่างนี้เราต้องจัด AK Spiderman ไม่ใช่หมัดเว้ย กูตายได้เว้ยกูไม่ได้เป็นอมตะนะครับ Give me that money เอามันนี้เอาเงินมานะ ประมาณพูดประมาณนี้ Give me that money และ Give me that paper ยิงมึงหลบอยู่ในพุ่มหญ้าเลยว่ะ เอาไป หาตรงนั้นมีนะฮะมีจุดม่วงๆฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสไปเดอร์แมน ยิงถังโคตรสวย นี่มันพระเอกหนังนะชัด เราจะไปเอาหัวใจดีไหมฮะมีชุดกงชุดเกราะจะไปให้สไปเดอร์แมนไหมสไปเดอร์แมนอยากได้ชุดเกราะอ่ะ มีหัวใจตรงนั้นฮะ หัวใจนี่เป็นแปลว่าเลือดนะครับเป็นเพิ่มเลือดนั่นเอง ชุดเกราะอยู่ตรงนี้เต็มเลยว่ะ โอ้โหสไปเดอร์แมนลงแรงไปหน่อยลงแรงไปหน่อยโทษทีสไปเดอร์แมนยิงเข้าหัว AK สไปเดอร์แมนไปไหนแล้ววะนี่ AK หมดนี่ว่ะวิ่งหนีวิ่งหนีสไปเดอร์แมนไม่กลัวซุปเปอร์ฮีโร่มานะเว้ยไอพวกโจรใต้ อาก้านั่นเอง AK โอ้ยรถพังรถเขย่า ยิงยิงยิงนะ เป็นไง เป็นไงล่ะพวกโจรบ้านี่พวกแก๊งบ้า เจอพระเอกหนังไปเป็นไงอ่ะ คนคนเดียวนะยิงตายกันเป็น20ตัว30ตัวเรียบร้อยครับผมสไปเดอร์แมนนี่ชนะทุกอย่างครับใช้ชุดเกราะเก็บชุดเกราะ นะ เทพนะครับมาตัวเดียวนี่เก็บได้ทั้งกองทัพ นะครับเหมือนในหนังเลยนะครับสไปเดอร์แมนสามารถทำอะไรได้อีกอยากรู้ไหมฮะท่านผู้ชมสไปเดอร์แมนสามารถตีกะหรี่ได้ฮะเดี๋ยวเราพาสไปเดอร์แมนไปตีกะหรี่กัน นะฮะ อย่างนี้สิเขาเรียกว่าอูมามิ อิ่มอร่อยเลยนะฮะโอ้ยเจอแล้วเจอเหยื่อแล้วเราสามารถเปลี่ยน skin ได้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน skin เป็นสีแดงก่อนเอาชิบหายละ เปลี่ยน skin ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมเปลี่ยนชุดไม่ได้แล้วว่ะอ้าวชิบหายแปลงเป็นสไปเดอร์แมนไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไรฮะเอาเป็นว่าเราเจอกัน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บ จะ100,000 sub แล้วช่วยกันหน่อยนะฮะนิดนึงนิดนึงจะได้โล่แล้วนะฮะเอาตำรวจมาบ๊ายบายแล้วสไปเดอร์แมนหนีแล้ว โอ้ยแต่ยังมีความสามารถพิเศษอยู่นะสไปเดอร์แมนไม่ได้เปลี่ยนชุดไปแล้วเด้อ